เช้านี้ที่หมอชิด
ค่ะพอใกล้เข้าถึงเดือนธันวาคมจะมีงานดีๆแบบนี้นะคะที่คนไทยจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีแล้วก็ถือเป็นงานที่คนไทยไม่ควรพลาดเนี่ยหลายงานนะคะ
ครับ
อย่างเช่นอีกงานหนึ่งค่ะใช้ชื่องานนี้นะคะว่ารวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าค่ะงานนี้นะคะจัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนมูลนิธิทำดีค่ะก็จะเปิดโอกาสนะคะให้คนไทยได้รวมพลังความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการจัดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินและศิลปกรรมช้างเผือกกิจกรรม หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีทำดีที่พ่อทำการแสดงโชว์จากแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะทั้งคุณแอดคาราบาวอาจารย์สันติลุนเพแล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากเดอะสตาร์ด้วยและนอกจากนี้ท่านที่ชอบเรื่องของการช้อปปิ้งก็จะมีสินค้านะคะมาออกร้านมากมายเลยค่ะร่วมแสดงพลังคนไทยในแบบรักพ่อภาคปฏิบัติกันได้นะคะที่สวนอัมพรในวันเสาร์ที่หนึ่งธันวาคมนี้ตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
รวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะคะ งานดีๆที่นำมาฝากกันค่ะนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้
ค่ะ
มีงานดีๆแบบนี้มากมายนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิด